ทำสิ่งที่ใช่นะครับ Channel ของคนสายทรัพยากรบุคคลที่เน้นทำสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จับต้องได้นะครับ มากกว่าทฤษฎีที่สวยหรูนะครับ จากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมานะ ผลลัพธ์ดีกว่าฮะดีกว่าทฤษฎีแน่นอนอยู่แล้วเนาะวันนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับ telling story of KPI นะครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่อง KPI นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมได้ประสบพบเจอมานะครับ วันนี้เราจะมาดูในประเด็นเรื่องกลับสู่พื้นฐานของเรื่อง KPI ก่อน ดีกว่าการไปอบรมเยอะแยะมากมายแล้วไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเห็นคอร์สเรียนการทำ KPI นะครับ เนื่องจากมันเป็นต้นปีเนาะมากมายเลยในตลาดออนไลน์ช่วงนี้นะครับ บริษัทไหนๆ ผู้บริหารก็คงจะมอบหมายมานะครับ ว่าเอ้ยเราจะตั้ง KPI อะไรดีนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ถามว่าการหาความรู้นะครับมันเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยองค์กรมองข้ามอะไรไปบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้อยากจะบอกจริงว่ามันมองข้ามอะไรไปไหมเพราะว่าตัว KPI อะครับ จริงๆมันก็คือตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานหลักขององค์กรของบริษัทของหน่วยงานนะครับ ซึ่งจริงๆมันสามารถทำความเข้าใจได้ คือถ้าเราทำความเข้าใจมันอยู่แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องเรียนเลยฮะแทบไม่ต้องเรียนเลยเรามองไปให้ดีๆ มองให้มันชัดๆเนี่ย เราก็สามารถทำความเข้าใจมันได้ แล้วก็เลือกได้ที่ว่าจะใช้ตัวชี้วัดตัวไหนมาเป็นตัวช่วยในการที่เราจะวัดผลการปฏิบัติงานของเรา แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับเรามาดูกัน KPI นะครับ Key Performance Indicator นะครับ ตัวแรกก็ Key นะครับ Key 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 กุญแจ Key เนาะหลักตัวสำคัญนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Performance ผลงานผลการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ Indicator ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดใส่ S ไปด้วยนะครับ เพราะอาจจะมีหลายตัวเนาะสำหรับผมนะครับในความคิดของผมแล้วเนี่ย ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ Performance มันคือผลการปฏิบัติงานที่เราจับต้องได้จากตัว Operation Performance ของหน่วยงานนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ครับ แทบไม่ต้องเรียนเลยนะ เราเห็นมันกับตาทุกวันว่ามัน performance มันคืออะไรนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำความเข้าใจสักเท่าไหร่นักนะครับ ต่อให้คนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของ Operation Process หรือ Business Driven Process นะครับ ก่อนจะไปเริ่มเรียน KPI นะครับ เอาจริงเอาจังนะครับ หากจะดีเราควรกลับมาตั้งหลักที่ back to basic นะครับ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในกระบวนการจัดการองค์กรนะครับ นั่นคือเรามาดู Operation Performance สำหรับหน่วยงานที่ทำงานอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับ เราเข้าใจไหม ถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราโอ้โหการตั้ง KPI เนี่ยหรือการเลือก KPI มาใช้นี่มันง่ายมากเลยครับ มันโอ้โหมันแทบไม่ต้องเรียนเลยฮะ แทบไม่ต้องเรียนเลยเนาะเรามาดูนะครับ Operation Performance ของเรานั้นคือสินค้าและบริการที่เราจัดให้กับลูกค้าของเราอาจจะเป็นลูกค้าภายในหรือลูกค้าภายนอกนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นกระบวนการผลิตนะครับ กระบวนการผลิต ตัวที่เป็นสินค้าและบริการของเราก็คือตัว Product ที่ผลิตออกไปนะครับ Product ที่ผลิตออกไป ถ้าเป็นตัวของ Service นะครับ อย่างเช่นเป็นบริษัท ดูแลรับดูแลความสะอาดนะครับ ก็คือระดับของการบริการหรือผลลัพธ์ของการบริการนั่นคือตัวสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อลูกค้านะครับ เรารู้ไหมว่า Product ของเราอ่ะหรือสินค้าและบริการของ องค์กรคืออะไร นอกจากนั้นนะครับ สินค้าและบริการของหน่วยงานคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทรัพยากรบุคคลนะครับ คนที่ทำ payroll เงินเดือน ค่าจ้างค่าตอบแทนนะครับ สินค้าและบริการของ payroll คืออะไร สินค้าและบริการของ payroll ก็คือการจ่ายเงินเดือน นะครับ จ่ายเงินเดือนแบบไหนถึงจะดีถึงจะเป็นสินค้าที่ดี จ่ายเงินเดือนตรงเวลา จ่ายเงินเดือนไม่มีผิด จ่ายเงินเดือนครบถ้วนไม่มีตกหล่น นี่นะครับ สินค้าและบริการถ้าเรามองตรงนี้ออก ซึ่งมันเป็นสินค้าและบริการที่เกิดจาก Operation Process ของเราเนี่ยที่มันกลายเป็นตัว Performance ที่เราจะมาใช้นี่เอง ถามว่าเนี่ยอธิบายแบบง่ายๆแบบนี้ครับ เราจำเป็นไหมถึงขนาดต้องไปเรียนคอร์สระดับสูง ผมเห็นนะบางเจ้าที่เป็นสอนเรื่อง KPI นะครับ มีการถึงคิดเชิง strategy ด้วย โอ้มีตัวประเมิน factor ข้างนอกผลกระทบปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย โอ้มันเยอะไปนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วในความเป็นจริงเนี่ย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคิดให้มันซับซ้อนถึงขนาดนั้นเพื่อให้มันได้ KPI ออกมาเลยมันไม่ต้องซับซ้อนขนาดนั้นนะมันเห็นอยู่แล้วว่า performance ของเราคืออะไร ตัว operation process ของเราคืออะไรมันเห็นน่ะมันเห็นอยู่แล้วครับ บางทีเราไป ทำให้มันเยอะขึ้นมาเอง โดยที่ทำให้มันซับซ้อนยุ่งยากหลายขั้นหลายตอน จนทำให้เราสับสนว่าจริงๆเราควรเลือกหรือควรจดจ่อกับอะไรกันแน่ นะครับ หากเข้าใจนะครับ Operation Performance แล้วก็ตัว Operation Process ขององค์กรอย่างแท้จริงเนี่ย อย่างที่บอกครับมันแทบไม่ต้องเรียน KPI เลย แทบไม่ต้องเรียนเลย แค่โอเค อาจจะเติมความรู้เข้าไปสักนิดหน่อยให้มันคิดเชิง Advanced ได้มากขึ้น แต่ถามว่าถ้าเอา KPI ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ มันไม่ต้องถึงขนาดต้องไปเรียนให้มันซับซ้อนขนาดนั้นแหละครับ ตัวทำความเข้าใจ Operation Performance Operation Process มองออกถึงว่าสินค้าและบริการของเราที่มีต่อหน่วยงานภายใน หรือสินค้าและบริการของเราที่มีต่อองค์กรภายนอกนี่คืออะไร โอ้โห แค่นั้นมันก็แบบกริปแล้วครับ กริปแล้ว หลังจากที่เข้าใจนะครับ ตัว Operation Performance เนี่ย ถัดไปคือการเก็บข้อมูลฮะ แล้ววิเคราะห์หาจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขใน process ของงาน Operation แค่นั้นเอง เราก็รู้แล้วครับ คือ KPI มันคือตัวชี้วัดที่ทำให้เราเห็น บางครั้ง เรามองว่า KPI มันเป็นอะไรที่ advanced ในการที่จะเอามาใช้ในการที่ผลักดันผลงาน ขององค์กรให้เคลื่อนไปข้างหน้า หรือทำให้องค์กรเราเติบโตจริงๆ จริงๆเราเข้าใจอะไรผิดไปไกลมากหรือเปล่าครับ ตัว KPI มันก็คือตัวชี้วัดที่วัดให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นยังไง คิดไปอีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันโอเคหรือยัง เราจะปรับปรุงอะไรใน process ได้บ้าง เพื่อทำให้ตัวชี้วัดมันถูกวัดแล้วมันดีขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ครับ ภาพผู้หญิงหุ่นสลิมคนนี้เลยนะ หุ่นดีมากเลยนะครับ โอ้มีกล้ามหน้าท้องด้วยหุ่นดีมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจครับ เรางงๆกับเรื่อง KPI นะครับ สมมติเราไปตั้งเป้าหมาย จะต้องลดน้ำหนักให้ได้อีก 5 กิโลภายใน 3 เดือน มันไม่ใช่นะครับทำไปเพื่ออะไรครับ เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว อาจจะดูผอมไปหน่อยนะครับ มีกล้ามท้องด้วยดูแข็งแรง จะต้องไปลดน้ำหนักเพื่ออะไร มันไม่ใช่เลยฮะ มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ เพราะเราเข้าใจตัว body อยู่แล้วว่าเราสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง แต่อาจจะผอมไปหน่อย นั่นคือการเข้าใจ Operation Performance ของเราอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงนะครับ นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วน้ำหนักขึ้นอีก 3 กิโลภายใน 6 เดือน จากอะไรครับ ถ้าเราดูจากรูปเราก็สังเกตเห็นแล้วว่าเราหุ่นเราผอมบางไปหน่อยเนาะ ดูกล้ามเนื้อมันอาจจะน้อยไป ถ้างั้นเราเพิ่มกล้ามเนื้อไหมซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่คนมักจะตกหลุมกับดักนี้ แล้วก็มีความสับสนอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าเราเข้าใจตัว Operation Performance ของเราเอง ขององค์กรเอง ของหน่วยงานเราเองแล้วเนี่ย ผมยังจะถามต่อเลยฮะ คือถ้าไม่ได้อยากจะตั้ง KPI แบบวิลิสมาหลามากเนี่ย คือมันจะต้องไปเรียนไหม <laughs> มันจะต้องไปเรียนไหมถามแล้วปัจจุบันเนี่ย พวกคลิปออนไลน์สอนอะไรเนี่ย โอ้โห มันก็มีให้เรียนเยอะแยะมากมายเลย โอเค อาจจะมีภาษาอังกฤษบ้างที่ต้องใช้ทักษะในการฟังนะครับ แต่มันก็เยอะจริงๆเนาะ เยอะ มีหนังสือดีๆ เยอะแยะมากมายที่จะมาสอนเรื่องเทคนิคหรือมุมมองนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างแท้จริงนะครับ แต่ถามว่ายกตัวอย่างนี้มาดูง่ายนะฮะ แต่ก็ยังมีคนทำผิดนะฮะ คนที่งงกับเรื่องพวกนี้อยู่ดีนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะขอ1 Subscribe และกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆให้ได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดี บ๊ายบายครับผม